สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดีผู้ที่มาเข้ามาติดตามรับชมรับฟังทุกท่าน นะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ นะครับ ก่อนที่จะเข้ามารับชมนะครับ ในเนื้อหาของคลิปนะครับ ก็ คำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิง หรือรับชมเพื่อความมงคลเท่านั้น นะครับ ที่สำคัญ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท นะครับ ผมไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคล การวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ นะครับ จะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคล นะครับ ของวันที่ 15นะครับ วัน ที่ 15 เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับผมเนาะ ก็สวดมนต์ไหว้พระนะครับผม วันอาทิตย์ที่ 15 นะครับ เดือน 5 ปี 65 นะครับผม หรือเป็นงวดที่ นะครับ 244 นะครับ ก่อนที่จะไปวันที่ 15 นะครับ เรามาดูวันที่ 14 ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนผลก่อนนะครับ วันนี้เข้าเยอะมากครับ ตัวเลขขึ้นมาเยอะมากนะครับ เป็นเลขมงคลนะครับ ไม่มีเลขสูตร ไม่มีสูตรให้นะครับ ไม่มีสูตรแจก ไม่มีการทำสูตรให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ โดน อันนี้อยู่นะครับ 7 วันนะครับ ลงคลิปไม่ได้ใน 7 วันนะครับ ก็ แฟนเพจนะครับก็มีนะครับ แฟนเพจชื่อ ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ เดี๋ยวจะ เอาอันนี้ลงให้นะครับในคอมเมนต์นะครับ เข้าไป กด ติดตามกันได้นะครับ กด Subscribe นะครับ <coughs> ก็เรามาดูของวันที่ 14 กันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันแรก เริ่มตั้งแต่ 4 โมงนะครับ ผลก็คือ 884 กับ 57 นะครับ มันเป็นเหมือนที่ผมพูดเป๊ะเลยนะครับ 5 นะครับ 57 ครับ บึ้มรอบแรกนะครับ ตามที่ผมพูดผมบอกว่ายังไงครับ วันนี้นะครับ วันที่ 14 3 ตัวนี้นะครับ จะมาเบิ้ลหน้าไอ้3รอบด้วยเนี่ยนะครับ จะมาเบิ้ลหน้า ถ้างั้นก็หาม หามก็คือหมายความว่าหลักร้อยกับหลักหน่วยเหมือนกันตัวเดียวกัน นะครับ วันนี้นะครับ มาเบิ้ลหน้าจาก 4 เวลานะครับ 4 โมง 5 โมง 6 โมง 1 ทุ่ม มาเบิ้ลหน้า 3 เวลาเลยครับผม นะครับ และ 8 4 5 7นี่เห็นไหมครับ ดูครับดูไหลครับ นี่ มันมาดูรอบ5โมงกับ5โมงผมบอกว่า มี5กับ6จะมี5กับ6เห็นไหมครับพี่เนี่ยเห็นไหม5กับ6นะครับ0 5 3 3 1ครับ5มาครับ ไม่ได้เอา5 3ให้เนี่ยผมไม่ได้ประกบ3เลยเห็นไหมครับ ทีนี้มาดูรอบ6โมงครับ6โมงผมบอก2 5 6เห็นไหมครับปกปกนะครับออก7 7 5 6 8นะครับ เด้งครับ6ครับ นี่68ครับ วันนี้ไม่ต้องกลับเลยครับผม นะครับ และ เบิ้ลหน้าครับเหมือนที่ผมพูด นะครับ มาดู VP ครับ VP ผมบอก99ไม่มาผลก็คือ22835ครับ2ครับ5ครับ และก็ เบิ้ลหน้าอีกเลยครับ เห็นไหมครับ ไอเบิ้ลเนี่ยดักถูกมากเลยนะครับเป็นเหมือนที่ผมว่าอีกประการหนึ่งผมบอกว่า2 5และ6นะครับ ถ้ามีตัวไหน นะครับ ภายใน4ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย8 4แล้วก็5 7เนี่ยภายใน4ตัวเนี้ย นะครับถ้ามันมี2 5และ6ตัวไหนตัวหนึ่งมันจะไหล5ไหมครับเหมือนที่ผมพูดไหมครับ5มา4รอบเลยครับ57 53 75นะครับ35 5มาทุกรอบเหมือนที่ผมพูดเป๊ะเลยครับ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะครับถ้ามันเข้าแบบนี้นะไอ้ถ้ามันมาแบบนี้นะครับผมก็ อาจจะพูด ยาวสักนิดนึงนะครับก็มันเป็นการวิเคราะห์เนาะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก็ ฝากหน่อยเนาะฝากอีก <coughs> ตามหาเลขเด็ดนะครับเข้าไปกดกันได้นะครับไปตรวจติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ในช่องนั้นนะครับสำหรับ การวิเคราะห์นะครับแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ <coughs> มาดูของพรุ่งนี้กันนะครับทุกคน 6นะครับพรุ่งนี้8 6 8 5 4อ๋อ4ห้อยไว้นะครับ4ไม่มาพักหนึ่งแล้ว นะครับ เหมือนกับของลาวพัฒนาเลย นะ ขออนุญาตขีดเส้นก่อนนะครับผม ผมบอกว่าเด้งก็เด้งจริงๆเนาะ โอ้โหนะครับขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับคนที่เชื่อในคำครู นะครับในคำที่ผม พูดไปนะครับ อ่ะ กล้องหลุด6 7 6 8 6 9 8 2 8 4 8 7 5 6 5 7 5 8 4 2 4 7 4 8เอาใหม่ก็ได้นะครับ42 47 45นะครับ ผมก็ลืมนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขคู่กันอยู่แล้วนะครับ8448เนี่ยนะครับแทบจะไม่ค่อยทิ้งกันเลยเหมือนวันนี้ก็884มันตั้ง4 โมงนะครับผมเนาะ พรุ่งนี้อีกครับ3ตัวนะ3เวลานะ5 โมง 6 โมง 1 ทุ่มนะครับน่าจะมาหามหรืออาจจะเป็นเบิ้ลหน้าอีกครั้งนะครับแต่หามน่าจะมาแรงกว่าเพราะวันนี้เบิ้ลหน้ามา3รอบแล้วนะครับ5 6 7 7 8 9 6 4 7 6 5 8 6 5 9 นะครับ ตัวเดียวพรุ่งนี้นะครับเลข6ปกติ พิปก พิปก อันนี้ V นะครับ นี่ 6 5 8 4 และ 7 นะครับเมื่อวานก็เข้านะครับวันที่4นี่ก็เข้าตัวนี้75นี่เห็นไหมครับเพราะว่ามันคู่หาม นะครับ เนี่ยก็มารอบหนึ่งก็โอเคนะครับผมเนาะก็เสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ